สีสันนี่สวยนะครับ ตรงตามต้นฉบับเลยนะครับ อย่างเช่นสีขาว นะฮะสีขาวสีแดงนะครับก็จะเป็นสีแดงสดเลย สีเหลือง สีน้ำเงิน Viewsonic แอล เอส เจ็ดสี่ศูนย์ Series นะครับ ตัวนี้เป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์นะครับ เป็นรุ่นใหม่จากค่าย Viewsonic เลย อ่าซีรีส์นี้จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ จะเป็นตัว เจ็ดสี่ศูนย์ ดับเบิลยู แล้วก็จะเป็นตัว เจ็ดสี่ศูนย์ HD นะครับ คือจะต่างกันที่ความละเอียดนะฮะตัว W ก็คือจะเป็นความละเอียด ดับเบิลยู เอ็กซ์ เอ นะครับ ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ส่วนตัว HD ก็คือเป็นความละเอียดเป็น Full HD นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี จุดเด่นหลักๆของไอตัว Viewsonic นะครับก็คือเขาจะมีเทคโนโลยี Super Color นะครับก็คืออ่ามันจะช่วยในการเพิ่มช่วงสีนะครับให้กว้างขึ้นนะฮะทำให้สีสันเนี่ยสวยสดใสสมจริงนะครับก็คือมันจะมีเฉพาะ Viewsonic เท่านั้นนะครับ อายุหลอดนานถึง สามหมื่น ชั่วโมงนะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ พอร์ตเชื่อมต่อก็คือจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่องนะครับ ยู เอส บี Type A แล้วก็เป็น Audio Out นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นพอร์ต power นะครับเป็น ดี ซี นะครับก็คือเป็นหม้อแปลงนอก ปุ่มบนเครื่องก็คือประมาณนี้นะครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็เป็นปุ่มสัญญาณ Input เมนูนะครับแล้วก็จะมีเป็นลูกศรสี่มุมนะครับแล้วก็มีปุ่ม Enter นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นปุ่มลัดสำหรับการปรับ Keystone นะครับเป็นการปรับคางหมู ตัวนี้จะเป็นปุ่มซูมนะครับส่วนโฟกัสจะอยู่ด้านหน้าก็คือเป็นปุ่มนี้เลย จุดยึดเครื่องนะครับก็จะมีอยู่สามจุดนะครับสำหรับแขวนฝ้าเพดานนะครับก็จะมีอยู่สามจุดก็คือตัวนี้นะครับสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีนะครับ ดี แอล พี Laser Projector นะครับความสว่างอยู่ที่ ห้าพัน ANSI Lumen นะครับก็คือสมมุติเราฉายในที่มืดสนิทก็คือเป็นจอ สิบสอง เมตร สิบสี่ เมตรได้นะครับสำหรับงานมีแสงรบกวนก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วถึง สองร้อย นิ้วประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับแสงรบกวน ความละเอียดนะครับก็คือจะมีอยู่ สอง รุ่นก็คือเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ นะครับกับตัว Full HD นะครับตัวนี้ก็สามารถเลือกได้ตามลักษณะการใช้งานได้เลย ค่า contrast ตัวนี้อยู่ที่ สาม ล้านต่อหนึ่งนะครับระยะฉายหรือว่าค่า throw ratio นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ถึง หนึ่งจุดสี่เจ็ด ต่อหนึ่งนะครับก็คือจะสมมติเราฉายจอขนาดที่มีความกว้างวัดจากซ้ายไปขวา หนึ่ง เมตรนะครับระยะวางเครื่องใกล้สุดก็คือ หนึ่ง เมตร สิบสาม เซนวางไกลสุดก็คือ หนึ่ง เมตร สี่สิบเจ็ด เซนนะครับก็คือจะเหมาะกับงานที่ต้องการฉายจอใหญ่ๆนะครับแต่ว่า พื้นที่มีจำกัดนะครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนการใช้ไฟนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบ วัตต์นะครับก็คือมันจะต่างกับโปรเจคเตอร์ที่เป็นแบบหลอดนะฮะแต่ถ้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบหลอดเนี่ยคือถ้าสเปคประมาณ ห้าพัน ANSI Lumen เนี่ยผมว่าน่าจะ ใช้ไฟประมาณสัก สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์เลยนะครับ ขนาดตัวเครื่องนี่ถือว่าเล็กมากนะครับกับสเปค ห้าพัน Lumen ขนาดตัวเครื่องก็คือประมาณ ยี่สิบแปด เซนนะครับตัวนี้ประมาณ ยี่สิบสอง เซนนะครับแล้วก็ความหนาเนี่ยคือประมาณสัก สิบสอง เซนนะฮะน้ำหนักประมาณประมาณ สามกิโล ในส่วนการรับประกันนะครับตัวนี้ก็คือรับประกันตัวเครื่อง สาม ปีนะครับไม่จำกัดอายุหลอดนะซึ่งมันจะต่างกับแบบหลอดนะครับถ้าเป็นแบบหลอดก็คือจะรับประกันอายุหลอดแค่ หนึ่งพัน ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง ปีนะครับ สเปคคร่าวๆก็คือประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกันเลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็คือขั้นตอนแรกนะครับให้เสียบสัญญาณ input นะครับจากอุปกรณ์เครื่องเล่นเข้ากับ projector นะครับ กดเปิดเครื่องได้เลยนะฮะ การเปิดเครื่องนะครับก็คือมันจะใช้เวลาประมาณสักสิบวินาทีนะครับหลังจากนั้นก็คือภาพจะติดก็คือมันจะสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือมันจะต่างกับโปรเจคเตอร์แบบหลอดนะฮะถ้าเป็นแบบหลอดก็คือมันจะภาพมันจะค่อยๆสว่างขึ้นมาใช่ไหมครับประมาณสักหนึ่งนาที ความสว่างถึงจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกอย่างก็คือจุดเด่นของไอ้ตัวเลเซอร์นะครับก็คือเวลาไฟดับเนี่ยอย่างสมมติไฟกระตุกไฟดับแล้วกันนะครับก็คือเราสามารถเปิดเครื่องใหม่ได้เลยนะครับไม่ต้อง warm หลอดนะฮะแต่ถ้าเป็นแบบหลอดก็คือมันเปิดปุ๊บเนี่ยคือมันจะไม่ติดนะครับก็คือมันต้องระบายความร้อนออกก่อนนะครับประมาณนี้ เปิดใช้งานครั้งแรกนะครับที่ตัว projector คือมันจะกลับด้านให้เรานะครับก็คือผมแนะนำให้กดลูกศรด้านซ้ายซ้ายหรือขวาก็ได้ครับหนึ่งครั้ง นะฮะประมาณนี้แล้วกด enter เพื่อที่ตัวอักษรจะไม่กลับด้านนะครับ การเปลี่ยนภาษานะครับกดเมนูหนึ่งครั้งนะฮะ เลื่อนลงมาที่ตัวรูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับฝั่งขวามือนะครับเลื่อนมาที่ตัว option นะครับกด enter เข้าไปนะครับที่เขียนว่า language นะครับกด enter เข้าไปก็จะมีภาษาให้เลือกนะครับให้เราเลือกไปที่ภาษาไทย นะฮะ อ่าแล้วก็กด enter ส่วนการปรับโหมดภาพนะครับ กดเมนูหนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนไปที่ตัวบนนะครับตัวบนสุดเลยนะครับกด enter เข้าไปนะครับการตั้งค่าภาพ อ่าฮะโหมดการแสดงผลภาพนะครับอ่าก็จะมีให้เลือกทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะครับนำเสนองานความสว่างภาพยนตร์เกมผู้ใช้นะครับก็ตัวนี้ผมแนะนำให้ปรับไปที่การนำเสนองานนะครับเพราะว่ามันจะให้ค่าแสงที่ สวยนะครับสีสันตรงตามต้นฉบับนะครับ หรือถ้าใครต้องการปรับการใช้งานเองนะครับก็ตัวนี้ก็สามารถไปที่ผู้ใช้นะฮะแล้วก็เลือกปรับความสว่างความเข้มนะฮะประมาณนี้ได้อัตราส่วนภาพนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับก็แนะนำเป็นตั้งเป็นอัตโนมัติการปรับภาพนะครับอของ Viewsonic ก็คือสามารถปรับได้สามแบบนะครับก็คือเป็นการปรับแบบ four corner นะครับ four corner ก็คือเป็นการปรับแก้ไขมุม นะครับเป็นการปรับสี่มุมอิสระนะฮะแล้วก็จะมีเป็นการปรับ keystone แนวนอนนะครับเป็น keystone แนวตั้งนะครับก็คือถ้าเราจะปรับทีละมุมก็คือไปที่ four corner นะครับแล้วก็กด enter นะครับก็ลูกศรก็จะโชว์ประมาณนี้ สามารถกดเลือกปรับทีละมุมได้เลยนะครับอย่างสมมติผมจะปรับเป็นมุมขวาบนนะครับตัวนี้ก็กดลูกศรแช่ได้เลย ก็ประมาณนี้ครับเมื่อปรับเสร็จแล้วก็คือเราสามารถเลื่อนไปปรับมุมอื่นๆได้เลยนะครับเพื่อให้ภาพพอดีจอนะครับเมื่อเสร็จเราก็กดย้อนกลับได้เลยส่วนวิธีการ reset ภาพนะครับก็คือให้ไปที่เดิมนะครับการแก้ไขภาพบิดเบี้ยวนะครับกด Enter เข้าไปแล้วก็เลื่อนมาที่ reset นะครับ กด reset ได้เลยครับ ส่วนเมนูอื่นนะครับก็ไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรนะครับตัวนี้ก็ระดับเสียง นะฮะการตั้งค่าการฉายภาพตัวนี้ก็คือเป็นการปรับภาพนะครับก็คือตำแหน่งการวาง projector นะครับเป็นฉายหน้าฉายหลังหรือว่าวางเพดานติดฝ้าเพดานอะไรประมาณนี้นะครับการตั้งค่าไฟอันนี้ก็ไม่ได้ปรับระบบป้องกันก็ไม่ต้องปรับนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ รูปแบบการทดสอบตัวเลือก ตัวเลือกก็คือจะมีแค่การเปลี่ยนภาษานะครับอื่นๆก็คือไม่ต้องปรับอะไรนะครับ Viewsonic นะครับ แอล เอส เจ็ดสี่ศูนย์ Series นะครับสเปค ห้าพัน Ansi Lumen นะครับแสงแรงนะฮะสู้แสงได้สบายนะตอนนี้ผมทดสอบตอนกลางวันนะครับมีแสงรบกวน จอประมาณสักสี่เมตรกว่าๆสี่เมตรห้าสิบนะครับประมาณสองร้อยนิ้วอ่ะ สู้แสงได้สบายเลยนะครับ สีสันนี่สวยมากนะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยว่า Viewsonic เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นเร็วมากนะครับคือถ้าใครเคยใช้ตัว Viewsonic นะครับรุ่นก่อนนะครับอย่างไอตัว พี เอ ห้าศูนย์สาม เอ็กซ์ นะครับก็คือประมาณสัก ห้าหก ปีก่อน ก็คือมันจะมีเป็นเทคโนโลยี Super Color นะครับแล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆเป็น Super Color Plus นะครับแล้วก็มาถึงปัจจุบันเป็นเทคโนโลยี Cinema Super Color Plus นะครับก็คือช่วงสีนี่กว้างนะครับก็คือเมื่อวานนี้ผมได้ลองเทียบกับไอตัว Epson ที่เป็น สาม แอล ซี ดี แล้วคือสีสันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัว Viewsonic เนี่ย สีสวยมากเลยซึ่งใครที่เคยใช้ตัว projector ที่เป็นเทคโนโลยี ดี โอ พี นะครับก็จะติดกันเรื่องสีนะครับเพราะว่าบางท่านบอกว่าสีมันไม่ค่อยสวยนะครับแต่ในของ Viewsonic อ่านี่คือสีสวยแน่นอนนะครับช่วงสีนี่กว้าง สีสันนี่สวยนะครับตรงตามต้นฉบับเลยนะครับอย่างเช่นสีขาว นะฮะสีขาวสีแดงนะครับก็จะเป็นสีแดงสดเลยสีเหลืองสีน้ำเงิน อ่าแล้วก็จะเป็นสีดำสังเกตสีดำตรงกลางก็คือมันจะดำสนิทนะครับคือดำสนิทเลยเนื่องจากตัวนี้นะครับเป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์ที่ contrast สูงละกันนะครับค่า contrast มันอยู่ที่สามล้านต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องความต่างนะครับระหว่างสีขาวสีดำนี่ก็คืออ่าสีดำดำสนิทแน่นอนนะครับ ตัวนี้มีลำโพงในตัวนะครับสิบห้าวัตต์นะครับก็ เสียงใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่านี่คือเสียงตัวเครื่องนะครับ ส่วนวิธีการปรับโหมดความสว่างของภาพนะครับก็คือให้ไปที่ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มลัดนะฮะ ก็คือความสว่างก็คือเราสามารถเลือกปรับได้เลยนะครับตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือไม่จะต่างกับรุ่นอื่นนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นก็คืออ่าเราสามารถปรับได้ที่เป็นโหมดปกติใช่ไหมครับเป็นโหมด Eco อะไรประมาณนี้แต่ในของ Viewsonic รุ่นนี้ก็คือสามารถเลือกปรับได้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความสว่างก็จะลดลงนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ เลือกปรับได้เลยนะครับตามลักษณะของหน้างานนะครับถ้าแสงรบกวนไม่เยอะนะครับบริเวณฉายที่มืดเนี่ยผมแนะนำเป็นปรับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ANSI Lumen อะไรประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับเลือกปรับได้เลย สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังหาตัวเลเซอร์โปรเจคเตอร์นะครับสำหรับงาน present นำเสนองานแสงแรงๆนะครับก็แนะนำให้ตัว Viewsonic เจ็ดสี่ศูนย์ Series นะครับก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับก็จะเป็น เจ็ดสี่ศูนย์ ดับเบิลยู แล้วก็เป็น เจ็ดสี่ศูนย์ HD นะครับก็ เลือกตามงบประมาณได้เลยนะครับส่วนราคาตัวเครื่องนะครับตัว W ก็คือเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็นตัว HD ก็คือจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับคือจะต่างกันที่ หมื่น บาทนะครับก็คือถ้าเทียบกับโปรเจคเตอร์ที่เป็นเลเซอร์นะฮะถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆนะสเปค สี่ ห้าพัน Ansi Lumens นะครับปัจจุบันก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่น ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับก็ ลองพิจารณาดูนะครับ Viewsonic แอล เอส เจ็ดสี่ศูนย์ Series ครับผม